ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดูพ่อแม่พี่น้องชาวพระโขนง วันนี้พบกับไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์วู้เมื่อคืนนี้ทิ้งท้ายแบบ happy สดๆ พี่มากและนางนาคแต่งงานพร้อมร่วมสาบานแล้วค่ะ
ให้ฟ้าดินเป็นพยานให้สองเราได้คู่กัน ให้เราได้คู่กัน แม้ความตายไม่อาจพรากจากกัน
พี่รักเอ็งมากนะนาค
ให้ฟ้าดินเป็นพยานให้สองเราได้พบเจอ ดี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 จนน้ำตาไหลจริงๆค่ะ อินกับบทพี่มากและนางนาคสุดๆ แต่ happy ได้ไม่นานก็ต้องมาสงสารพี่มากนางนาคโอ๊ยฉันควรจะทำยังไงดีทำใจไม่ได้จริงๆ
หลวงจึงมีหมายแจ้งมาเพื่อเกณฑ์ชายฉกรรจ์ทุกคน ให้ไปร่วมรบปราบกบฏฮ่อ ขอให้ทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมอาทิตย์หน้าจะออกเดินทางกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านขุนขอได้ไหมล่ะเจ้าค่ะท่านสงสารนางนาคเป็นที่สุดท้องก็โตเอาโตเอาผัวก็ต้องไปเป็นทหารยังต้องมาเจออะไรที่แรงกว่านี้อีกไหมล่ะคะว่าแต่พี่มากคะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะลงมือถ่ายเองซะด้วยนะพะคุณ
โฟกัสสิโฟกัสสิเฮ้ย
แล้วโฟกัสไม่ได้แล้วกลับบ้านเลยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้นักแสดงเขาเล่นแล้ว
แม่แม่แม่น้องก้าวอะไรจะตั้งใจขนาดนั้น เอ็นดูทีมงานนะคะเจอป่วนตลอดตลอดอะไม่เชื่อไปดูว่าป่วนขนาดไหน
ไม่เคลือบแคลงคงมัน เฮ้ เฮ้ ฮ่าฮ่า
โอ้ยแป๊บนึงนะ ไอ้ร้องไม่เท่าไหร่หรอกเราก็ตีกันได้นะเนี่ย
เป็นไงล่ะคะสุดๆไปเลยหล่อด้วยตลกด้วยครบเลยค่ะ คืนนี้มาติดตามละครนางนาคสะใภ้พระโขนงมาถึงจุดที่พี่มากต้องไปรบและนางนาคต้องอยู่คนเดียวเพียงลำพังห้ามพลาดเด็ดขาดพรุ่งนี้มาเจอเจอกันใหม่ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family หนึ่งทุ่มตรง ทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร Workpoint ครับ